สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:30 น.ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
และเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญกับ Headline News ค่ะ เชียงรายเชียงใหม่ยังอ่วม ฝุ่นพิษยังพุ่งเกินมาตรฐาน จุดฮอตสปอตทั้งภาคเหนือและประเทศเพื่อนบ้านยังแดงเถือกศาลปกครองเชียงใหม่พิพากษายกฟ้องคดีชาวเชียงใหม่ฟ้องพลเอกประยุทธ์ละเลยการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 วินิจฉัยยังฟังไม่ได้ว่าเป็นสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่งการไม่สั่งหน่วยงานรัฐดำเนินการจึงไม่เป็นการละเลยต่อหน้าที่ หมอหม่องอาจารย์แพทย์มช.สุดทนออกประกาศพื้นที่ภัยพิบัติหมอกควันเชียงใหม่เขียนด้วยปากกาหลังภาครัฐไม่ตอบสนองเสียงเรียกร้องให้แก้ปัญหาด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบการหายใจชี้สถานการณ์รุนแรงมากคนป่วยอาการกำเริบเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจนแทบล้นห้องฉุกเฉินและหอผู้ป่วยเตียงเต็มหมดนายกระบุปัญหาฝุ่น PM 2.5 ต้องแก้ที่ความคิดคนย้ำต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันเน้นย้ำการบังคับใช้กฎหมายที่ผ่านมาก็ขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านมาตลอด
มองจริงๆแล้วของเราก็เราว่าเยอะนะ แต่เราก็อย่าไปว่าใครทั้งสิ้นนะก็ต้องเห็นจุดแดงมันเต็มพืชไปหมดอ่ะนะของเราก็ตรงด้านเหนือหน่อยด้านเหนือภาคเหนือนะสิ่งสำคัญที่สุดคือมาตรการที่เรามีอยู่แล้วเดิมก็คือเรื่องของการคือการเผาวัชพืชเนี่ยนะ เขาก็จะมีการจัดเวลาในการเผาใช่ไหมคือไม่เผาเลยมันก็ยังไม่ค่อยได้มากนักเพราะว่าพวกรายย่อยพวกเกษตรกรรายย่อยที่เล็กน้อยไม่มีงบไม่มีอะไรเครื่องจักรไม้มือทำอย่างอื่น ทีนี้เราก็ให้คำนวณดูที่ว่าช่วงไหนเวลาไหนจะเผาเมื่อไหร่แต่มีส่วนใหญ่บางทีจะเผาพร้อมกัน วันนี้ต้องขอร้องจริงๆเลยนะพอเผาพร้อมกันมันก็ฟูเฟื่องขึ้นมาไงสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะทำให้ประชาชนทุกคนร่วมมือยังไงว่าทำไมเราจะไม่ทำให้เกิดไฟป่านะเพราะนั้นก็หลายคนอาจจะเริ่มเดือดร้อนด้วย เพราะว่านี่มันเป็นวาระของชาตินะที่ทุกคนเขาเดือดร้อนไม่ได้ไง นะเราก็พยายามแก้ทั้งต้นทางกลางทางปลายทางแต่ทั้งหมดมันอยู่ที่เราจะร่วมมือกันไหมล่ะ
ขณะที่ไฟไหม้ระทึกป่าเขาชะพลูลุกลามมาเขาแหลมจังหวัดนครนายกลุกโชนทั้งลูกควบคุมเพลิงด้วยความยากลำบากเพราะสภาพพื้นที่สัตว์ป่าหนีลงจากเขาเอาชีวิตรอดเจ้าหน้าที่ระดมกำลังทำแนวกันไฟระยะห่างประมาณครึ่งกิโลเมตรป้องกันความเสียหายพื้นที่ด้านล่าง ออกโรงสันทนะเปิดข้อมูลชาย2คนหิ้วถุงเงิน6ล้านไม่ใช่สารวัตรสัวแต่เป็นออสในทุนที่ฝากทำบุญเพื่อติดต่อทำธุรกิจอาบอบนวดและภาพนี้ถูกถ่ายตั้งแต่มีนา65จวกชูวิทย์ฉวยจังหวะสมอ้างทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่หวังเรียกรับผลประโยชน์เพิ่มพร้อมท้าชูวิทย์เดิมพัน100 ล้านคดีหมิ่นโรงแรมเดวิสเปิดมั่วสุมเสพยา
ไม่ใช่เสียชื่อ100 ล้านใช่ไหมจะฟ้องผมแล้วถ้าคดีนี้ศาลมีคำพิพากษาผมชนะ100 ล้าน เอาไหม ถ้าผมแพ้ สบายผมจ่ายคุณเลย100 ล้านแล้วถ้าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงมีข้อเท็จจริงทั้งหมดประเทศนี้ถ้ากระบวนการยุติธรรม เพ้อเจ้อตามคุณ ผมก็ยอมจ่ายให้คุณ100 ล้านถ้าผมแพ้นะ ผมจะหายไปจากวงการนี้เลยหน้าตาทุกท่านไม่ต้องมานั่งพูดนั่งคุยอะไรกับผมอีกผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันสังคมนี้
ทนายตั้มยันเงิน6ล้านมาจากเครือข่ายพนันออนไลน์และไม่เคยได้ยินในออสที่สันทนะอ้างพร้อมตั้งคำถามถ้าเป็นเงินทำบุญจริงทำไมต้องไปฝากชูวิทย์ ทนไม่ไหวสาวโพสต์แฉแม่รับจ้างดูแลผู้ป่วยติดเตียงเดือนละ 8,000 แต่ทุบตีป้อนข้าวบูดทำท้องเสียถ่ายเรี่ยราดก็ถูกด่าทอจนผู้ป่วยพยายามฆ่าตัวตายถึง2ครั้งวอนหน่วยงานช่วยเหลือตอนนี้ถูกแม่ญาติตัดขาดเพราะออกมาแฉ
สาเหตุที่มีการทุบตีมันเกิดจากอะไร
ก็เกิดจากสาเหตุที่เขาขี้แตกแล้วขี้แตกก็คือต้นเรื่องก็คือมาจากการที่เขาให้กินของบูดคือที่ผ่านมาเขาก็จะกินข้าวที่มันไม่เหมือนข้าวคนนะพี่ซึ่งเวลาพอซื้อของออกมาข้างนอกให้กินนะคะอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเขารู้สึกแบบว่าจะกินหมดกินจนเกลี้ยงเลยพี่เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเขาพูดไม่ได้ด้วยแล้วเขาได้กินแต่อาหารแบบนั้นก็คือว่าเหมือนเขาน่าจะเก็บกดเพราะเขาพูดไม่ได้คนเคยปกติอะพี่แล้วต้องมาโดนอะไรแบบเนี้ยเอามืออะค่ะผลักพื้นไปลงน้ำ
ครับ ครับ แล้วเพราะอะไรเขาถึงต้องการจะรับญาติคนเนี้ยมาเลี้ยงอะครับ
ก็คือได้เงินค่ะเขาเคยพูดกับหนูบอกว่าเดี๋ยวถ้ากูหมดค่าผ่อนค่ารถเมื่อไหร่นะกูให้แม่งไปอยู่ที่อื่นแล้วหนูก็ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้ทุกวันนะแล้วหนูก็ท้องด้วยแล้วก็เรื่องสิ่งสกปรกด้วยมันอยู่คู่กันไม่ได้หรอกพี่บ้านมันต้องสะอาดอะแต่นี่คือเขาก็ปล่อยปละละเลย
ครับ
คนเราอะ
อืม
พิการมันก็แย่แล้วนี่พูดไม่ได้โดนทำแบบนี้อีกบอกใครก็ไม่ได้เป็นหนูหนูก็ฆ่าตัวตายดีกว่า
ครับ ครับ
แม่โต้ยับไม่เคยทำร้ายผู้ป่วยแถมหุงข้าวใหม่ให้กินทุกวันอาจเคยบ่นที่ไม่ยอมทำกายภาพแค่นั้นส่วนค่าจ้างได้แค่ 6,000 บาทใช้ดูแลคนป่วยทั้งหมดจากนี้จะส่งให้หน่วยงานรัฐและไม่ขอรับใครมาดูแลอีกแล้วเพราะตนป่วยทั้งเบาหวานไตและมะเร็งสมอง ประธานชุมชนยันมีการทุบตีผู้ป่วยและถูกปล่อยให้อยู่ตามอัตภาพด้านพม.นำตัวผู้ป่วยไปดูแลซึ่งเจ้าตัวไม่ขัดขืนแววตามีความหวัง อย่างชัดวงจรปิดจับคนร้ายเนียนสวมชุดคล้ายกู้ภัยบุกตระเวนลักรองเท้าแตะหูคีบในหอพักทหารเรือกวาดเรียบ6คู่ผู้เสียหายสุดงงทำไมถึงฉกแค่รองเท้าแตะแต่ไม่สนของมีค่าอื่นๆตำรวจคาดคนร้ายคือรายเดียวกันกับที่เคยถูกจับเมื่อปี 63 มีพฤติกรรมสุดโต่งฉกรองเท้าแตะ126 คู่ไปสำเร็จความใคร่เร่งตามตัวดำเนินคดี อึ้งทึ่งแมลงสาบวิ่งเล่นบนโต๊ะไต่สายพานหวิดลงหม้อชาบูร้านดังโคราชทางร้านเร่งหาที่มาของแมลงสาบคาดหลบซ่อนในมุมแคบพ้นสายตาพนักงานหรือแอบเข้ามาจากนอกร้านด้านเทศบาลสั่งร้านบิ๊กคลีนนิ่งเร่งแก้ไขจริงจังขีดเส้น3วันจะเข้าตรวจสอบเข้มอีกครั้ง
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่ารอบโลกนะคะ มาดูท่าทีของจีนค่ะ หลังจากที่ผู้นำจีนเพิ่งจะเดินทางเยือนรัสเซียนะคะ ล่าสุดจีนบอกว่าพร้อมเปิดกว้างสำหรับการเจรจา หลังเซเลนสกี้เชิญสีจิ้นผิงเยือนยูเครนนะคะ
确实从包括乌克兰在内的有关各方都保持
ก็เป็นท่าทีของนางเหมาหนิงค่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนนะคะที่แถลงเมื่อวานนี้
但是领导人之间的沟通，我目前没有具体的。
บอกว่าจีนเปิดกว้างสำหรับการเจรจาเสมอ แต่ก็บอกว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนสำหรับการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะโดยการเชิญผู้นำจีนมายูเครนของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็เกิดขึ้นระหว่างที่ให้สัมภาษณ์พิเศษกับผู้สื่อข่าวของ
确实从包括乌克兰在内的有关各方都保持着沟通，
AP ค่ะ โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้เอ่ยเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
但是领导人之间的沟通，我目前没有具体的。
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำชาติมหาอำนาจที่ยังไม่เคยเยือนกรุงเคียฟ นับตั้งแต่ที่รัสเซียเปิดฉากรุกรานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะคะ เซเลนสกี้ก็บอกว่าเราพร้อมที่จะพบกับท่านที่นี่ อยากจะพูดคุยกับท่าน แล้วก็บอกเลยว่าผมเคยติดต่อท่านก่อนที่สงครามจะปะทุอย่างเต็มรูปแบบ แต่ตลอด1ปีเศษที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสเลย
ค่ะ1 ปี1เดือนแล้วนะคะสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนส่วนที่เมียนมาค่ะก็มีความเคลื่อนไหวมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งของเมียนมานะคะสั่งยุบพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยหรือว่าพรรค
ค่ะ
NLD ของนางองซานซูจีแล้วให้เหตุผลบอกว่าเป็นเพราะว่าพรรค NLD ไม่ได้ลงทะเบียนสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปตามแผนที่กกต.กำหนดค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นรายงานจากสถานีโทรทัศน์ MRTV บอกว่า มีพรรคการเมือง 63 พรรคที่ยื่นขอจดทะเบียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง มี 10 พรรคที่สมัครชิงชัยระดับประเทศ แล้วก็ 51 พรรคสมัครชิงชัยระดับภูมิภาค หรือว่าระดับรัฐนะคะ ซึ่งคำสั่งยุบพรรคครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นาน ทางพรรค NLD ออกมาประณามเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง ว่าเป็นเรื่องหลอกลวงค่ะซึ่งนายโบโบอูหนึ่งในสมาชิกสภานิติบัญญัติจาก NLD ก็บอกว่าไม่ยอมรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังมีผู้นำทางการเมืองนักเคลื่อนไหวจำนวนมาก ถูกจับกุมประชาชน ถูกทหารทรมานด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่าตามแผนของกองทัพจะมีการเลือกตั้งใหม่ในเมียนมาเนี่ยก็คือประมาณภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ไปกันที่ปารีสนะคุณผู้ชมตอนนี้สถานการณ์ยังป่วนต่อเนื่องค่ะหลังจากที่ผู้ประท้วงเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่ชนล้มด้วยนะคะ แล้วก็น็อกสลบคาพื้นด้วยค่ะ จากการประท้วงต่อต้านกฎหมายปฏิรูประบบบำเหน็จบำนาญฉบับใหม่ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะในตอนที่ตำรวจเนี่ยยกพลไล่ผู้ประท้วงมีจังหวะที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พุ่งชนผู้ประท้วงชายวัยกลางคนจนเขาเนี่ยล้มลงแล้วก็น็อกลงไปกับพื้นอย่างรุนแรงคือศีรษะในกระแทกกับพื้นนะคะ แล้วเขาก็สลบไปทันที เนี่ยค่ะ ขณะที่ตำรวจหลายๆนายก็ยังลุยต่อไปนะคะก่อนที่สุดท้ายจะมีตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งที่สังเกตเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยแน่นิ่งไปเลยก็เลยเข้ามาช่วยค่ะรายงานไม่ได้บอกนะคะว่าคนนี้มีอาการอย่างไรบ้างแต่คาดว่าน่าจะไม่ถึงชีวิตค่ะ
ค่ะ ยังวุ่นวายอยู่นะคะที่ฝรั่งเศส ส่วนที่อิตาลีเนี่ยมีเรื่องราวแปลกนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จากเนี่ยค่ะเรื่องของรูปปั้นเดวิดนะคะ เพราะว่ามีโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยเขาให้ครูใหญ่ของโรงเรียนออกจากงาน เนื่องจากปล่อยให้มีการโชว์ภาพรูปปั้นเดวิดในชั้นเรียน แต่ว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในสหรัฐ ซึ่งชาวอิตาลีเนี่ยงงกันเลยนะคะ ครูใหญ่คนนี้ชื่อในโฮปคารัสคาบิลล่าค่ะเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนทาลาฮัสซีในรัฐฟลอริดาออกจากงานเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนปล่อยให้มีการอนุญาตโชว์ภาพรูปปั้นเดวิดผู้ปกครองก็เลยไม่พอใจ แล้วก็ส่งเรื่องร้องเรียนไปสุดท้ายครูใหญ่ต้องออกนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้เขามีกฎก็คือ โรงเรียนต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ ถ้าเกิดว่าจะมีการเรียนการสอนเรื่องอะไรก็ตาม ที่เป็นที่ถกเถียงกันนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยลามไปถึงที่อิตาลีก็คือชาวเมืองฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของรูปปั้นเดวิดตัวจริงเนี่ยงงนะคะ หลายคนบอกว่ารูปปั้นก็คือสัญลักษณ์ของความสวยงามของเรือนร่างของมนุษย์ คือมันเป็นศิลปะให้มองเป็นศิลปะสิ ชาวฟลอเรนซ์ก็บอกว่าคุณไม่สามารถบอกว่าศิลปะคือภาพโป๊เปลือย อันนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งอนาจาร
So I actually just saw the article about this, and
ให้มอง เป็นงานศิลปะ ค่ะ
ค่ะ
it's part of history.
ตอนที่นาทีระทึกที่สหรัฐนะคะมีชายคนหนึ่งค่ะขโมยรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เหยียบหนีใช้ความเร็ว160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเขากระโดดหนีออกมาจากรถและเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมนี่คือภาพการไล่ล่าค่ะผู้ชายคนหนึ่งก็ขโมยรถไป เหยียบหนีด้วยความเร็วสูงนะคะไปตามทางหลวงที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะที่สำคัญคนที่ก่อเหตุนี่มีปืนไรเฟิลเป็นอาวุธด้วยนะคะนี่จังหวะนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยตัดสินใจเปิดประตูรถแล้วก็กระโดดลงมาส่วนรถนี่พุ่งต่อไปข้างหน้าและที่สุดก็ไปตกข้างทางนะคะตำรวจเข้าไปช่วยแต่ปรากฏว่าเขาเสียชีวิตพยายามที่จะทำ CPR แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะแล้วไปตรวจสอบก็พบว่าผู้ชายคนนี้มีประวัติผิดปกติทางจิตด้วยค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่จีนนะคะเกิดขึ้นที่เมืองชี่หยวนเป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะเพราะว่าถังแก๊สรั่วค่ะเนี่ยค่ะพอรั่วแล้วก็ติดไฟปรึบเลยนะคะแล้วก็ลามเป็นวงกลมอย่างรวดเร็วทีนี้ลามไปถึงรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างๆไหม้ไปด้วยเพราะว่ารถเนี่ยมีคราบน้ำมันติดอยู่ตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ตรงนั้นก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดค่ะก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
อันตรายนะคะ
ค่ะ
ต่อกันที่คลิปไวรัลที่แชร์กันเยอะมากในจีนนะคะเป็นอาม่าคนหนึ่งที่หัวเสียเลยค่ะหลังจากที่หลานสาวของตัวเองแอบเอารูปยอดมนุษย์อุลตร้าแมนมาเปลี่ยนแทนเจ้าแม่กวนอิมแล้วอาม่าเนี่ยกราบไหว้ขอพรนานเป็นเดือนเลยค่ะ เนี่ยค่ะนอกจากหลานสาวแล้ว ก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของ เด็กนะคะ ก็หัวเราะกันแบบโอ้โห คิดว่าประสบความสำเร็จแกล้งได้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะอาม่านี่คือต่อว่าต่อขานหลานสาว <laughs> นี่ค่ะ
กลายเป็นเรื่องขำ
ที่จีนนะคะ
ค่ะ และปิดท้ายช่วงนี้ค่ะสำหรับข่าวดีนะคะรถไฟจีนลาวเนี่ยจะเปิดบริการคือตอนแรกช่วงโควิดเนี่ยเปิดให้บริการเฉพาะเส้นทางในลาวแต่ว่าล่าสุดทางสถานีวิทยุแห่งชาติลาวบอกว่าตอนนี้ลาวพร้อมแล้วที่จะเริ่มให้บริการข้ามพรมแดนในส่วนของลาวจีนนะคะก็คาดว่าจะเริ่มให้บริการเดือนเมษายนนี้ล่ะค่ะซึ่งแผนการเปิดให้บริการข้ามพรมแดนจะตรงกับวันปีใหม่ลาวก็คือใกล้ๆช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็น่าจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากค่ะซึ่งที่ผ่านมาแม้ว่าเส้นทางรถไฟจีนลาวจะเปิดให้บริการมา
There is already plan further
ตั้งแต่ 2 ปีก่อนได้รับความนิยมอย่าง
to Central Asia. So it's not possible.
มากทั้งชาวลาวและชาวไทยนะคะแต่
Before it's not possible Southeast Asia to Central Asia to
ว่าก็คือ สิ้นสุดแค่ พรมแดนของประเทศลาว
where? I mean,
ยังไม่ได้ข้ามไปจีนแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรก
not possible.
ที่สามารถไปเที่ยวได้ถึงจีนเลย
But it's now possible
ค่ะ
through Laos,
ก็จะไปได้ถึงคุน หมิงเลยค่ะ
China, and then China over to Central Asia.
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าติดตามเรื่องเล่าการเมืองกันค่ะ
ทำไมอะพ่อทำไมต้องกลัวว่าผมจะได้ดี ให้ลูกเวรคนนี้ มันขึ้นมาแทนที่พ่อมันได้ ทำไมพ่อต้องเกลียดผมขนาดนี้อะ เอาชีวิตผมไปเลย
แกใจอ่อนเพราะลีน่า ก็เลยโดนหักหลัง ส่วนลีน่าเองก็กำลังโดนไอ้กรหลอกใช้ และแกยังจะเชื่ออีก ว่าพี่น้องคลานตามกันมา มันจะรักกันจริง แกต้องเข้าใจว่าแกต้องเป็น CEO ฉันขีดเส้นไว้ให้แกแล้ว
คนที่ต้องเกิดมาต้องอยู่ใต้เงาของพ่อตลอดทั้งชีวิต มันกดดันแค่ไหน
เธอหักหลังกาลงได้ยังไง
ก็ฉันจะพิสูจน์ให้รู้ไง ต่อให้เป็นผู้ชายฉันชอบ ฉันก็พร้อมจะขย่ำตลอดเวลา ฉันรู้เช่นเห็นชาติพวกคุณทุกคน
ก็มันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปคน เพราะว่าใจฉันคงจะทนต่อไปไม่ไหว
ใต้เงาตะวัน พุธพฤหัสบดี 20:30 น.
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ก็ไม่รู้มันคือความรักหรือว่าอะไร ทำให้หัวใจ ต้องมา
สนุกวันนี้เพราะว่าเราได้มาเที่ยวด้วย
ที่วันนี้เราได้
ที่วันนี้เราได้
มันมหัศจรรย์มากเลยอะใครก็ได้พานางเอกมาหน่อย
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
วงโปงลางเป็นแค่ศิลปะเพื่ออนุรักษ์แค่นั้น โอกาสที่จะทำให้มันใหญ่โตประสบความสำเร็จเป็นธุรกิจมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
อากับแม่ของภูมิจะทำให้วงโปงลางกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่เพลงรักคือวงโปงลาง เพลงมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นแสดง
เพลงอยากทำอะไรแม่ยอมทุกอย่าง ยกเว้นโปงลาง
แม่จะหาทางเขี่ยมันออกไปจากวงให้ได้ ดาวเด่นในอีสานออนซอนจะต้องเป็นลูกแม่
แม่ต้องทำให้เฟิร์นอะดังกว่านางเพลงให้ได้ ฉันคงไม่อยู่เฉยๆ ให้เธอตบฉันฝ่ายเดียวแน่
ผมผู้ฤทธิ์นะครับจำผมได้ปะ
เพื่อนฉันค่ะ ชื่อเพลงพิน
ปิงอยู่ที่หลัง
คุณมาช่วยเอาออกให้หน่อย
โปงลางฮักออนซอนเร็วๆนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ยามสุขสมิงจะคอยยินดี ยามทุกข์สมิงอยากให้สีนวลคิดถึงสมิงเป็นคนแรก
กระแสน้ำเชี่ยว ถ้าคนไม่ช่วยกันพาย เรือของเราก็คงไปไม่รอด
ดอกไม้ป่าก็มีศักดิ์ศรีไม่ได้ต่างจากดอกไม้ในเมืองกรุงนะคุณเลอสัน
วันใดที่มึงทำสีนวลเสียใจ กูจะฆ่ามึง
ไอ้เลอสัน
จับตายเสือสมิง
อย่ายิงสมิงไม่ใช่โจร
พุทธนาคราช
เจ้าพระยาศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
พยายามเข้านะเก่งก้า
เก่งค่ะ ถ้าได้ดื่มได้ซุปแล้วก็จะกี้กับแม็กซ์ได้นะ แต่ว่าไม่ง่ายแบบนั้นหรอก
อันตราย
โปเกมอนเจอร์นี่ทุกเช้าวันเสาร์ 8:15 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
กวางภัทรานะคะกับรายการ Open House ที่จะพาทุกคนไปหาแรงบันดาลใจในการแต่งห้อง เจอกันนะคะบน 3 plus News ทั้ง YouTube และ Facebook ค่ะ
พวกแกลักพาตัวฉันมาเหรอ
เรามาจากปี 2022
นี่เราหลุดมา 182 ปีเลยเหรอเนี่ย
คนเกียจคร้านอย่างลูกหล่อนเนี่ยนะวันๆเอาแต่ลอยชายเที่ยวซ่องล่องบ่อนมันไม่มีวันเป็นหมอได้หรอก
คนมีปัญญาดีแค่นั่งนั่งนอนนอนก็เข้าเรียนโรงเรียนหมอหลวงได้เสร็จแล้ว
จงเห็นผู้ไข้เสมอตนและดูแลรักษาพวกเขาดุจเป็นญาติมิตรของเรา
เธอได้เห็นการผ่าตัดแรกของประเทศไทยเลยเหรอเนี่ย
ข้าอยากไปอยู่ในยุคสมัยของเองข้าอยากศึกษาเครื่องไม้เครื่องมือที่เองเล่าขึ้นมาให้ฟัง
การที่กระผมต้องช่วยชีวิตคนและมันจะนำมาซึ่งความตาย ก็ไม่มีอันใดต้องกลัวเลย
จรรยาบรรณของหมอคือไม่ทอดทิ้งผู้ไข้ถ้าเราทิ้งพวกเขาไปครานี้มันก็จะเป็นแผลในใจเราไปตลอดชีวิต
หมอหลวงจันทร์อังคาร 20:30 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ทำไมอะพ่อทำไมต้องกลัวว่าผมจะได้ดีให้ลูกเวรคนนี้ มันขึ้นมาแทนที่พ่อมันได้ ทำไมพ่อถึงเกลียดผมขนาดนี้ เอาชีวิตผมไปเลย
แกใจอ่อนเพราะลีน่า
สนับสนุนโดยพับเค้กสอดไส้ครีมตรายูโร
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองกันนะคะคุณผู้ชมมีประเด็นหนึ่งที่ถูกตั้งคำถามเรื่องของแคนดิเดตนายกเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องลงสมัครสสนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีอย่างน้อย2ท่านออกมาชี้แจงแล้วคนหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์อีกคนหนึ่งก็คือคุณเศรษฐานะคะฟังพลเอกประยุทธ์ก่อนค่ะให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจไม่ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติท่านบอกเป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บังคับไว้นายกบอกว่าผมรู้กาลเทศะในการทำงานรวมถึงบทบาทและหน้าที่ลองฟังเสียงค่ะ
ยังเหตุผลส่วนตัวของผม แต่ทุกอย่างก็เขาไม่ชี้แจงไม่ใช่เหรอจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แล้วมึงกำหนดว่าไงก็ตามนั้นนะ ก็เป็นเรื่องของผม นะแต่ผมยืนยันว่าผมก็ ไม่ใช่ว่าผมใช้อำนาจอย่างเดียวมาที่อยู่มา4 ปีผมใช้อำนาจแต่เต็มที่ไหนแล้ว แล้วผมสามารถประคับประคองพรรคร่วมทั้งหมดทำงานได้ในทุกกระทรวง นะ30 กว่าคนเนี่ย36 คนเนี่ยแล้วผมใช้อำนาจตรงไหนบังคับเขาตรงไหน นะผมรู้การและเวลาการเทศะในการทำงานของผมบทบาทและหน้าที่นะครับ เนาะ
ขณะที่อีกคนนึงนะคะเนี่ยค่ะคุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าช่วงนี้คนถามเยอะเรื่องสถานะของผมกับการตัดสินใจไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ก็เลยขอใช้พื้นที่นี้สร้างความเข้าใจให้ตรงกันนะคะโพสต์บอกว่าจุดยืนของผมผมตั้งใจจะเข้าไปทำหน้าที่บริหารนำนโยบายที่ได้หาเสียงร่วมกับการออกกฎหมายจากฝ่ายนิติบัญญัติที่ประกอบไปด้วยสสของพรรคเพื่อไทยและพวกเราทุกคนมีจุดยืนที่จะทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มความสามารถไม่ให้ขาดตกบกพร่องในฐานะผู้แทนประชาชนหากผมถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยซึ่งผ่านขั้นตอนการสรรหาจากกรรมการบริหารพรรคนั่นก็คือแสดงว่าผมยึดโยงกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนร่วมกันตัดสินใจว่าหากต้องการให้นายกมาจากพรรคเพื่อไทยจึงต้องเลือกสสจากพรรคเพื่อไทยครับไม่ได้ลอยมาจากไหนและทำตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดขึ้นนี่ค่ะที่คุณเศรษฐาโพสต์อธิบายนะคะ
ค่ะและเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวนักการเมืองคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่ย้ายกลับพรรคเพื่อไทยนะคะก็คือคุณสุชาติตันเจริญค่ะที่ย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยคุณสุชาติก็ให้เหตุผลบอกว่าเพราะพรรคเดิมไม่สามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้และยืนยันว่าจะไม่ย้ายพรรคอีกหากไม่มีการปฏิวัติค่ะทางนี้ก่อนที่คุณสุชาติจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพรรคเพื่อไทยก็มีการเปิดตัวนายศักดิ์ชัยตันเจริญหรือว่าคุณมดเล็กนะคะบุตรชายของคุณสุชาติเป็นว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราแล้วส่วนเมื่อวานนี้ก็มีคุณคชาภาตันเจริญหรือว่าคุณมดดำค่ะบุตรชายอีกคนที่มาร่วมให้กำลังใจคุณสุชาติด้วย
ไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกครับเพราะว่า กลับมาบ้านเก่าบ้านนี้ที่เคยทำให้ผมเป็นพรรคการเมืองไป10 กว่าปีก็ต้องไปดิ้นรน กว่าจะหาทางกลับบ้านถูก เผอิญ ได้ลูกบังเกิดเกล้ามันบังคับมาด้วย สมัยนี้ผมเลยบอกให้เกียรติชาวบ้านบอกว่าบอกผมมาว่าจะอยู่พรรคไหน แต่ก็บอกถ้าไปดีๆจะไปเพื่อไทยสาเหตุที่บอกอยู่พรรคเดิมนะเพราะว่า ไอ้นโยบายที่ ไปปราศัยหาเสียงไว้นั่นน่ะ 8-9 ข้อก็บอกไม่ได้ทำสักข้อเลย
สถานการณ์การเมืองอะค่ะในปัจจุบันรวมไปถึงอนาคตข้างหน้าค่ะ มองว่ามันจะมีเหตุการณ์จำเป็นอะไรที่มาบีบหรือกดดันให้เราต้องย้าย
ถ้ามันไม่ปฏิวัติก็คงไม่ย้ายหรอกครับ
ส่วนประเด็นต่อเนื่องจากกรณีที่อดีตนายกทักษิณพูดเรื่องการกลับบ้านนะคะเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวถามนายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะว่าเรื่องนี้จะมีผลต่อการตัดสินใจในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของประชาชนหรือไม่นายแพทย์ชลน่านบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนแต่บอกว่าตอนนี้คนที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็มีการทำปฏิบัติการ I.O. นำเรื่องนี้ไปขยายค่ะ
คนที่รักท่าน คนที่ไม่ชอบท่านมันก็ต้องมีอยู่ทั้งสองฝากสองฝั่ง ถ้ารักชื่นชอบแล้วเนี่ยจะมาช่วยลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่คนไม่ชอบท่าน ซึ่งขณะนี้ปรากฏชัดด้วย ใช้เงื่อนไขเนี้ยทำ I.O. ปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสาร โดยมีความเชื่อว่า จะเอาเรื่องนี้ ไปขยายขยี้ให้คนที่ไม่ชอบท่านเนี่ยมาลงคะแนนให้กับพรรคตรงข้ามพรรคเพื่อไทย ซึ่งถามว่าเขาทำได้ไหม ถ้าไม่กระทบสิทธิเสรีภาพไม่กระทบกับพรรคเราให้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เขาทำได้ครับ
ไปดูทางประชาธิปัตย์กันบ้างดูเหมือนจะมีแรงกระเพื่อมมาในพรรคหรือเปล่านะคะจากเรื่องกรณีของคุณจิตภัทรกฤดากรหรือว่าคุณตันรองเลขาธิการพรรคเพราะว่าคุณตันเนี่ยโพสต์ในสื่อโซเชียลลักษณะเนี่ยเหมือนจะตัดพ้อพรรคนะคะหลายคนก็เลยตีความว่าคุณจิตภัทรจะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าเพราะว่าน้อยใจกรรมการบริหารพรรคเรื่องของการจัดลำดับบัญชีรายชื่อหรือเปล่าซึ่งทีมข่าวการเมืองก็ไปตรวจสอบนะคะล่าสุดปรากฏว่าผู้ใหญ่ในพรรคได้พูดคุยทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วยืนยันนะคะว่าคุณจิตภัทรไม่ลาออกยืนยันด้วยว่าชื่อของคุณจิตภัทรนั้นอยู่ในลำดับ safe zone มั่นใจได้ว่าจะเป็นสสอย่างแน่นอนค่ะขณะที่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อรับรองว่าที่ผู้สมัครเมื่อวานคุณจิตภัทรก็ร่วมประชุมผ่านทางซูมนะคะทางคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคก็แจ้งบอกว่าคุณจิตภัทรเพิ่งประสบอุบัติเหตุระหว่างการฝึกซ้อมโดดร่มที่ค่ายนเรศวรมีอาการกระดูกหลังร้าวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็ขอเป็นกำลังใจให้หายเร็วๆกลับมาเป็นกำลังหลักช่วยงานพรรคต่อไปค่ะขณะที่คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคแถลงหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะว่าทางคุณเฉลิมชัยเลขาธิการพรรคจะไม่ลงสมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อเพราะว่าอยากจะมีเวลาทำงานให้พรรคอย่างเต็มที่ซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่แล้วคุณเฉลิมชัยลงสมัครที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสสเขตที่นั่นนะคะแต่ว่าสอบตกส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้จะให้หลานลงสมัครสสในพื้นที่แทนค่ะ
ค่ะต่อกันที่บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งของหลายพรรคการเมืองที่คึกคักมากนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวช่วยพรรคหาเสียงอย่างเป็นทางการของอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะที่มาปราศัยเปิดนโยบายกทมของพรรครถโชว์โพลิซีใต้สะพานพระราม 8 ค่ะ ซึ่งทางด้านของพรรคพลังประชารัฐนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณค่ะหัวหน้าพรรคก็มีการวิดีโอคอลไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนานที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนพรรคภูมิใจไทยค่ะเมื่อวานนี้คุณอนุทินก็ไปที่เขตสายไหมนะคะไปปราศัยหาเสียงให้กับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐว่าที่ผู้สมัครของพรรคท่ามกลางบริการรักษาความปลอดภัยจำนวนมากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคุณชูวิทย์จะมาป่วนเวทีแต่สุดท้ายก็ราบรื่นค่ะ ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเมื่อวานนี้ค่ะอุ้มท้อง8 เดือนขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ที่ลานหน้าห้างโลตัสรังสิตซึ่งจะเป็นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหยุดพักเตรียมตัวคลอดนะคะบรรยากาศก็คึกคักเช่นเดียวกันและปิดท้ายกันที่พรรคก้าวไกลค่ะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก็ยังคงเดินสายหาเสียงภาคอีสานไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะไปพบปะกับพี่น้องชาติพันธุ์กุยรับฟังปัญหาแล้วก็ผลักดันร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ให้ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติได้นะคะหลายพรรคการเมืองเข้มข้นต้องจับตา
ค่ะ
นะคะและเดี๋ยวติดตามกันต่อ